ครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่บ่าวแจ็คจะขับรถไปที่ถนนคนเดินนะครับ บ่าวแจ็คขอขับหัดรถแหมสักรอบนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม หลังจากคันนี้นะครับบ่าวแจ็คบ่ค่อยได้ขับอะครับ ส่วนมากบ่าวแจ็คจะขับอ่าอ่า อาร์ สิบห้า แล้วก็ อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ อะครับท่านผู้ชม คันนี้นะบ่าวแจ็คเฮออ่าลูกบ่าวไว้ขับอะครับ แล้วครั้งนี้บ่าวแจ็คก็เลยต้องจับเนาะได้จับคันนี้ก็เลยบ่ค่อยคุ้นเคย <laughs> เลยหัดมาสักรอบเนาะดีแล้วครับจะได้สร้างความคุ้นเคยเนาะ พอดีถนนคนเดินตรงนี้เปิ้นเพิ่งเปิดใหม่เนาะเปิดไม่นานนะครับบ่าวแจ็คก็ยังบ่เคยได้ไปดูเนาะก็เลยอยากจะพาน้องพระแพงและก็อีแม่ไปดูอะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปเดินเล่นไปหาซื้อของกินด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เลยขออนุญาตแอคท่าหน่อยขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย ไปเดี๋ยวไปด้วยบ่าวแจ็คนะครับเราไปด้วยกันเนาะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับท่านผู้ชมอ่าส่วนมากนะบ่าวแจ็คจะไปทำคลิปเกี่ยวกับอ่าการท่องเที่ยวเนาะเรื่องการกินนี่นะ <laughs> อ่าถนนคนเดินนี่บ่าวแจ็คบ่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ ไปตามบ่าวแจ็คมาครับ I love you I love you สำหรับถนนคนเดินนะครับ มันจะมียามแลงเนาะตอนเย็นๆเนี่ยครับท่านผู้ชมอ่ามันจะมีช่วงวันศุกร์วันเสาร์ประมาณเนี้ยครับท่านผู้ชมอ่าอาจจะบ่แน่นะเพราะว่าบ่าวแจ็คก็ยังเพิ่งมาครั้งแรกเนาะเดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันจะมีตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม อยู่บ่ไกลจากบ้านแจ็คนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงยังไงแล้วเดี๋ยวเขาเราก็ไปดูเนาะไปเดินด้วยกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตรงนู้นอาจจะมีเป็นเพลงพวกลิขสิทธิ์บ่าวแจ็คอาจจะตัดเสียงเพลงออกนะครับไปตามบ่าวแจ็คไปครับใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คใช้อ่ามือถือเนอะเอามือถือถ่ายคลิปนะครับบ่ได้อ่าใช้ไอ้ GoPro นะครับคลิปมันอาจจะสั่นนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาไปแบบบ้านๆเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือแจ็คใหม่ๆนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเหนือแจ็คพาตลอนด้วยนะครับ พอเบาแจ็คได้มาสัมผัสและได้มาดูนะครับท่านผู้ชมของกินนี่นะขายเยอะแยะขนาดมีเปเลอะเปเตอเลยนะครับท่านผู้ชมของกินนะครับ โอ้โหสุดๆเลยนะครับอาหารก็บ่แพงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการแสดงของเด็กนักเรียนเนาะแล้วก็มีการเปิดเมืองเปิดหมวกกันแสดงกันตรงเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพลิดเพลินดีครับเดินแล้วเพลินขนาดเลยนะครับสวยๆงามๆเยอะเลยนะครับ
ถนนคนเดินนะครับที่พัทยานะครับ รอบนอกนะครับ แถวอาอะไรอะวัดวัดอะไรอ่ะเดี๋ยวจำชื่อวัดไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ